8. ปัณณทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปัณณทายกะเถระ พระปัณณทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 28 ข้าพเจ้านุ่งห่มผ้าเปลือกไม้ มีใบไม้ ที่ไม่มีรสเค็มเป็นอาหาร และสำรวมในพจน์ที่ประพฤติตามการนิยม อาศัยอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ 29 เมื่อถึงเวลาอาหารเช้า พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ เสด็จมาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเลื่อมใส จึงได้ถวายอาหารนั้นแด่พระพุทธเจ้าด้วยมือทั้งสองของตน 30 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายใบไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายใบไม้ 31 ในกัปที่ 27 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่ายทัตถิยะ สมบูรณ์ได้รัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก 32 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปณทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปณทายกะเถราประทานที่ 8 จบ.